สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี คลิป ยิงปืนสั้นมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้เป็นคิวของ กล็อกสี่สิบสี่ กล็อกสี่สิบสี่เนี่ยเป็น ปืนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ก็ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไป เทสยิงกันนะฮะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปนั่งคุยกันต่อที่สนามดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ ไปกันครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืนแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ Glock สี่สิบสี่ที่ผมพูดถึงว่าจะมา เทสยิงให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้ดูด้านหน้า อ่าให้ดูด้านซ้ายและขวานะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนะครับ ที่เป็นจุดสองสองของก๊อก ส่วนตัวแมกกาซีนเนี่ยก็จะมี อ่าจะเรียกว่าอะไรเดียตัวเลื่อนสปริง สปริงแม็กนะฮะเผื่อไว้เวลาใส่ลูกมันก็จะใส่ลูกง่าย ใช้กระสุนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับปืนกระบอกนี้ ตัวนี้เนี่ยระบุด้านข้างสไลด์นะฮะว่ากล็อกสี่สิบสี่นะฮะ <coughs> ศูนย์หลังเขาก็ปรับได้นะตัวนี้ศูนย์หลังปรับได้นะฮะ วันนี้ว่าจะมาลองเทสยิง นะฮะ ระยะก็อยู่ที่ประมาณสัก ถ้าจุดตำแหน่งที่ผมยืนถึงเป้าก็อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสอง สิบสาม เมตรได้นะครับ โดยรวมผมว่าปืนกล็อกตัวนี้สวยดีนะฮะ น้ำหนักก็เบาด้วย อยู่ประมาณ ห้าหกร้อย กรัม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสยิงกันดูนะครับ ยิงจบห้านัดนะครับ ไปดูกันครับ ก็ อยู่วงสิบหนึ่งนัด ที่เหลืออยู่วงเก้าหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวต้องพยายามยิงให้มันประณีตหน่อย เพราะว่าปืนกระบอกนี้ ผมเพิ่งจะเคยยิงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกสักห้านัดครับ เรียบร้อยครับสิบนัด ก็อยู่ อยู่ในวงเก้าวงสิบนะฮะกลุ่มกระสุนก็อาจจะกว้างซะหน่อย เพราะ ผมไม่ค่อยแม่นไง อย่างที่บอก <laughs> ก็พอยิงได้นะครับครับผม ก็โอเคนะครับ สำหรับการเทสปืนกล็อก สี่สิบสี่ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่ ก็ยิงสนุกดีครับ recoil น้อยฮะ ด้วยว่ากระสุนเขาลูกเล็กกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ นะฮะ แล้วก็ขึ้นลำง่าย ไม่แข็งสไลด์ไม่ค่อยแข็งนะฮะ สุภาพสตรีก็ก็ขึ้นได้ฮะไม่แข็ง ก็เหมาะเหมาะฮะเหมาะสุภาพสตรีก็ได้สุภาพบุรุษก็ได้ แล้วก็ เหมาะสำหรับการ ซ้อมมือยิงซ้อมนะครับ ว่ากระสุนมันถูกนะฮะจุดสองสอง เฝ้าบ้านก็ได้นะผมว่านะก็ยิงมันหลายๆนัดหน่อย <laughs> นะครับเพราะกระสุนมันเล็ก นะฮะโดยรวมก็คือเป็นปืนที่ยิงสนุกดีฮะยิงเบายิงดีครับยิงดีทีเดียว น้ำหนักก็เบา นะฮะ เดี๋ยวผมอ่าผมให้ดูใกล้ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้า มีโอกาสได้ปืนกระบอกอื่น เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวยิงให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อยังไงเดี๋ยวฝากติดตามช่องไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะพยายามหา อะไรที่มีประโยชน์กับที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ ไม่มากก็น้อยแหละ นะฮะจะมาฝากกันอีกเรื่อยๆขอบคุณมากครับ